สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้ววันนี้แอดขอเสนอ ซีรีส์จีนที่กล่าวถึงเรื่องราวของซูฉือ ที่ปลอมตัวเป็นบุรุษไปรับราชการในหน่วยหมิงจิ้ง เพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับครอบครัวตัวเองที่ถูกฆ่า และเธอได้มาพบกับฉีอ๋องแม่ทัพหนุ่มทั้งคู่ได้ร่วมสืบคดีด้วยกัน เรื่องราวจะเป็นไงไปรับชมกันได้เลย เปิดเรื่องมาซูฉือนางเอกเจ้าหน้าที่หน่วยหมิงจิ้ง ซึ่งตอนนี้เธอปลอมเป็นบุรุษนางได้รับภารกิจให้ไปสืบคดีโจรพันหน้า และได้เข้าไปที่หอคณิกาแห่งหนึ่ง ระหว่างนั้นนางได้ยินคนเล่าเรื่องเทพสงคราม ยอดนักรบฝีมือดีซึ่งก็คือพระเอกนางเอกได้ฟังก็ยิ้ม พระแอบหลงใหลในชื่อเสียงของเทพสงครามอยู่แล้ว แต่มีคดีที่ต้องสะสางอยู่ตรงหน้า จึงรีบลุดขึ้นไปสืบบนห้องรับรองแขก ขณะไล่ตรวจสอบทีละห้อง นางบุกไปถึงที่ห้องห้องหนึ่ง และได้พบกับชายที่กำลังปิดตาเล่นสนุกกับหญิงสาวในหอ เขาคือฉีอ๋อง พระเอกนางเอกซึ่งโดนฉีอ๋องแตะตัวเลยดึงผ้าปิดตาออกจากหน้าเขา แค่เธอสังเกตเห็นก็คิดเป็นอื่นไปไม่ได้รอยชาดแดงทาปากเต็มตัวแบบนั้น ชายคนนี้เป็นพวกบ้ากามแน่ ฉีอ๋องเป็นงงและเอ่ยปาก ใต้เท้าท่านนี้เข้ามายุ่มย่ามอะไรในห้องนี้ ขณะนางเอกปาผ้าคืนให้เขาก็รู้ว่า ชายตรงหน้าถนัดขวา ซึ่งไม่ตรงกับตัวคนร้ายที่เธอตามจับอยู่ นางเอกเหลือบไปเห็นห้องรับรองอีกห้องหนึ่งซึ่งมีเพียงฉากกั้นและดูน่าสงสัย เลยพังฉากกั้นเข้าไป พอเห็นนางคณิกาชุดฟ้า ก็เอ่ยปากโจรสำราญพันหน้าจะถูกจับแล้ว แต่ชายแก่ที่มาเที่ยวหอคณิกา เห็นว่าสาวน้อยข้างกายออกจะบอบบางน่ารัก จะเปลี่ยนร่างจากชายเป็นหญิงสาวงามได้เยี่ยงไร ตัวเจ้าเองมากกว่าที่ดูอ่อนแอนเหมือนสตรีนายเอกให้สังเกตดูที่ข้อเท้า หญิงงามที่ไหนปล่อยตัวเองผิวหยาบกระด้างเช่นนั้น อีกอย่างโจรพันหน้าถนัดซ้าย ซึ่งตรงกับนิ้วมือข้างซ้ายของคนร้ายตรงหน้า ที่มีผงยาสลบติดอยู่โจรพันหน้ารู้ตัวว่าโดนจับได้เลยพยายามหนี แต่ถูกนางเอกดึงแขนไว้จึงผลักนางเอกล้ม แต่ชีอองที่ยืนดูสถานการณ์อยู่เห็นเข้าและช่วยพยุงไว้ นางเอกไม่รอช้ารีบไปจัดการโจรพันหน้าต่อ แต่เกือบพลาดท่าทำโจรหลุดมือไป ดีที่ได้ฉีอองช่วยไว้อีกรอบนางเอกดึงหน้ากากโจรพันหน้าออกมา ก็เป็นชายตามที่นางเอกกล่าวอ้าง โจรพันหน้าถูกจับ ด้านพระเอกทวงคำขอบคุณจากนางเอกที่เขาอุตส่าห์ช่วยจับโจร แต่ไม่มีคำตอบรับกลับมาสักคำ ตัดภาพไปที่พระเอกกลับไปที่จวน พร้อมกับแสร้งทำตัวสำเลเทเมาเที่ยวผู้หญิง เพื่อตบตาสายลับชุดดำที่แอบตามสืบตน จากนั้นองครักษ์มือขวานำจดหมายลับให้พระเอก แต่ด้วยตาที่มีปัญหาของเขาทำให้เห็นได้ไม่ค่อยชัด จึงได้เพ่งดูอยู่สักพัก ในจดหมายลับระบุว่า มีคนหมายเอาเงินบรรเทาทุกข์ก้อนหนึ่งไป ชาวบ้านต่างพากันกลัวเพราะคิดว่าเป็นฝีมือภูตผี แต่ชีอ๋องมองว่าเป็นฝีมือคนมากกว่า และจะออกไปตามสืบด้วยตัวเอง แล้วสั่งให้มือขวากระจายข่าว ชีอ๋องออกไปเที่ยวเล่นเพราะเบื่อเมืองหลวง พร้อมกับให้มือขวาไปดึงตัวใต้เท้าที่เจอในหอคณิกาวันนี้ มาร่วมหาเบาะแสครั้งนี้ด้วย ซึ่งก็คือซูฉือนางเอก วันต่อมา หัวหน้าหน่วยหมิงจิ้งมอบหมายคดีเจ้ามังกรกลืนเงินให้นางเอกไปทำและก่อนไปได้มอบหนังสือเล่มหนึ่งให้นางเอก เป็นตำนานฉีอ๋องศึกเขาขุนซานที่นางเอกตามหา นายเอกกลับถึงที่พักและบูชาบรรพบุรุษ ระหว่างนั้นก็นึกถึงครอบครัวที่โดนเข่นฆ่า มีนางที่หนีรอดออกมาได้ แต่ก็โดนไล่ตาม แต่ได้รับความช่วยเหลือจากคนคนหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นนางเข้าใจผิดคิดว่าเขาตามมาเข่นฆ่าเธอ ชายคนนั้นมอบดาบเล่มหนึ่งให้นางเอก และบอกให้นางเอกจงมีชีวิตต่อไปให้ได้ ดาบเล่มนี้มีคำว่าเหยียนสลักอยู่ ต่อมาชีอองไปถึงร้านน้ำชาของเมืองเชียงซุย พร้อมกับผู้ช่วยน้อยติดตามมาด้วย ด้านนางเอกก็มาถึงที่เมืองนี้แล้วเช่นกัน แต่พบแต่คนอดอยาก ระหว่างนั้นมีขบวนใหญ่เป็นงานวิวาห์เจ้ามังกรผ่านมา ที่นำหญิงสาวไปเซ่นไหว้เพื่อแก้เคล็ดที่เมืองเชียงสุยประสบภัยนายเอกลองสอบถามจากชาวบ้านจึงทราบว่า ชาวบ้านต่างพากันเชื่อว่าเงินบรรเทาทุกข์ที่ส่งมาที่เมืองเชียงสุยทางเรือ ถูกเจ้ามังกรกลืนไปแล้วด้วยความพิโรธฟ้าผ่าลงเรือพอดี หีบที่จมงมขึ้นมากลายเป็นหินนายเอกเริ่มเห็นข้อพิรุธในคดีนี้เลยจะไปที่ว่าการอำเภอ ชีอ่องที่เห็นว่านางเอกมาถึงที่เมืองเชียงสุยแล้ว ก็ทำทีไปทัก แต่นางเอกกลับจะหลีกหนี และสั่งไม่ให้เขามาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ พระเอกยังคงรั้งแขนเธอไว้ หากทางที่ว่าการอำเภออยากยุ่งเรื่องนี้คงไม่เงียบเป็นเป่าสากนายเอกนำกุญแจมือมาล็อกมือฉีอ๋อง แต่ก็โดนฉีอ๋องเล่นงานกลับ เอากุญแจมืออีกข้างล็อกมือนางเอกเช่นกัน ระหว่างนั้นถุงเงินนางเอกหล่น ชาวบ้านต่างพากันมาเก็บซวยซ้ำสองลูกกุญแจอันธพาลหายไปด้วย จากนั้นมีเด็กคนหนึ่งมาจับแขนฉีอ๋องไม่ยอมปล่อยเพื่อจะขอเงิน มือพระเอกไม่ว่างวานให้ได้เท้าซูม หยิบเงินข้างอกซ้ายให้ทีนายเอกล้วงไปประมาไปแล้วบอกปัดไม่มี ฉีอ๋องให้นางเอกรีบล้วงหาที่เสื้ออีกชั้น ก่อนเขาจะโดนเด็กดึงแขนจนหลุด ผู้ช่วยน้อยวิ่งมาบอกข่าวพระเอกไปสืบสถานที่มาแล้ว คือที่ท่าเรือยำโหยสามเคอ นายเอกได้ยินก็รีบวิ่งจะไปช่วยคนที่นั่น แต่ชีอ๋องดึงแขนเธอไว้ ที่นายเอกจะไปแบบไม่มีทางหนีทีไล่ ชีอ๋องเลยบอกแผนของตัวเองกับนางเอก ตัดภาพไปที่หญิงสาวจะโดนบูชายัญปล่อยลงแม่น้ำชีอ๋องและนางเอกเข้าไปขวาง ทั้งคู่ร่วมต่อสู้กันกับทหารและชาวบ้านที่ตามไล่จับ แต่หญิงสาวกำลังตกลงไปในแม่น้ำขณะเดียวกันเซี่ยเป่ยหมิง ประมุขน้อยที่มีปณิธานอันแรงกล้าต้องการท่องยุทธภพผดุงคุณธรรมโผล่มาช่วยหญิงสาวไว้ทัน ด้านชีอ๋องและนางเอกที่โดนชาวบ้านไล่จับตัวทำให้นางเอกพลาดท่าตกลงจากท่าเรือ ดึงแขนชีอ๋องลงไปด้วย ชีอ๋องดึงนางมาใกล้ แล้วแลกลมหายใจเพื่อช่วยนางเอก พอโผล่พ้นน้ำนางเอกได้สติก็พยายามขึ้นฝั่ง แล้วเดินออกห่างชีอ๋องด้วยความโกรธหรือเขินกันแน่นะ แต่กุญแจคามืออยู่แบบนั้นจะหนีไปไหนได้ ขณะที่ทหารและชาวบ้านยังไม่รามือ ทั้งคู่เลยหนีเข้าไปในป่า จนเผลอตกลงไปในหลุมลึก ด้านประมุขน้อยพาหญิงสาวที่สลบไม่ได้สติไปหลบที่บ้านร้าง ขณะที่ผู้ช่วยน้อยของฉีอ๋องตามเข้ามาติดๆตามแผนที่ฉีอ๋องวางไว้แต่แรก ให้ช่วยหญิงสาวจากพิธีบูชายัญ ขณะผู้ช่วยน้อยคุยกับประมุขน้อยก็นึกได้ ฉีอ๋องยังไม่ตามมาเลยเลยออกไปยืนรอ ด้านฉีอ๋องปิดปากนางเอกกลัวนางทำเสียงดังให้ทหารที่ตามมาได้ยิน หลังจากทหารผ่านไปแล้วนายเอกกะต่อว่าพระเอกที่ถูกเนื้อต้องตัวนาง แต่ก็ต้องหยุด ตอนนี้เราปลอมเป็นชายอยู่ขืนวายวายอาจความแตก แล้วหาทางจะปีนขึ้นจากหลุมลึก ฉีอ๋องเอาดวงไฟขึ้นมาส่อง นายเอกเลยสังเกตว่า ที่แท้เขาจมูกดีเพราะสายตามีปัญหา ทันใดนั้นเอง ชีอ๋องดึงปิ่นปักผมนางเอกออกมานางเอกตกใจแทบแย่แต่ชีอ๋องไม่ได้สงสัยอะไร เขาแค่ดึงมันมาปลดกุญแจมือออกขณะนางเอกส่องไฟให้เขาใกล้ๆชีอ๋องกลับได้กลิ่นมาจากตัวนางเอกตัดภาพไปที่ชีอ๋องอุ้มนางเอกให้ปีนขึ้นไปบนปากหลุมจากนั้นนางเอกกลับมาพร้อมเถาวัลย์เพื่อช่วยชีอ๋องขึ้นมาชีอ๋องกลับไปหาผู้ช่วยน้อยที่บ้านร้างพร้อมกับนางเอกและได้พบกับประมุขน้อยชีอ๋องแนะนำตัวเขาชื่อเผยเจ้าท่องไปตามยุทธจักรและเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามประมุขน้อยแห่งตึกเฟยอินมานานแล้วประมุขน้อยตาโตที่แท้ท่านคือฉีแต่พูดไม่ทันจบชีอ๋องห้ามประมุขน้อยพูดต่อเพราะอยากปิดบังตัวตนนายเอกทักทายทุกคนข้าคือซูฉือรองหัวหน้าจากหน่วยสืบหมิงจิ้งส่วนหญิงสาวในพิธีบูชายันนั้นชื่อหรูซวงนายเอกถามหาหญิงสาวตัวจริงที่ต้องถูกบูชายันว่าอยู่ที่ไหนหรูซวงบอกว่ามอบค่าเดินทางให้หญิงคนนั้นหนีไปแล้วหรูซวงแค่คิดจะช่วยคนไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยปลอมเป็นเจ้าสาวแทนแต่กลายเป็นดึงทุกคนมาเอี่ยวด้วยขณะทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อนชีอ๋องถามประมุขน้อยรู้ได้ไงว่าเขาคือชีอ๋องประมุขน้อยรู้เพราะเคยเห็นชีอ๋องกลับจากรบชนะอยู่ครั้งหนึ่งที่เมืองหลวง ชีอ๋องสั่งให้ประมุขน้อยเงียบไว้เพราะใต้เท้าสู้นางเอกยังไม่รู้สถานะที่แท้จริงของเขา ตกดึกนางเอกยังไม่หลับนั่งอ่านตำนานเทพสงครามอยู่ชีอ๋องมานั่งคุยกับนางเอกนางเอกเดาว่าที่ตาของชีอ๋องมีปัญหาเพราะคงได้รับบาดเจ็บที่สนามรบชีอ๋องแปลกใจเจ้ารู้ได้ไง นางเอกสังเกตดูที่นิ้วมือของเขามีรอยด้านจากการใช้ธนูมาหลายปีและแผนการช่วยหรูซวงก่อนหน้านี้ของเขาที่บอกกับนางเอกก็รัดกุมสั่งการเด็ดขาดดูก็รู้ว่าเคยเป็นทหารออกรบมานานกองทัพฟ้านเหยียนหน้าชำนาญในการใช้ธนูพิษทำนักรบฝ่ายเราพิการไปไม่น้อยนายเอกจึงคาดว่าตาของเขาคงได้รับพิษมาตั้งแต่นั้นและมันก็จริงอย่างที่นางกล่าวชีอ๋องเคยโดนธนูอาบยาพิษเฉียดใกล้ตาพิษกระจายทำให้ตาของเขาไม่ปกติตั้งแต่นั้นนายเอกเอ่ยถามเขาจะเป็นลูกน้องของชีอ๋องหรือเปล่า ชีอ๋องบอกนางเขาเคยเป็นนายกองทัพปราบประจิมของชีอ๋องนายเอกดีใจออกหน้าออกตา รู้ตัวอีกทีก็รีบเก็บอาการแล้วหลอกด่าเขาเจ้าดูมีพรสวรรค์เป็นขุนพลแต่กลับทำตัวกลายเป็นคนใฝ่ต่ำอย่างที่นางเคยเห็นตอนแรกได้เยี่ยงไร ชีอ๋องย้อนนึกในใจที่โดนยึดอำนาจทางทหารคืนแม้ฝ่าบาทไม่ได้อยากทำแต่ชีอ๋องเห็นฝ่าบาทกระอักกระอ่วนไม่รู้จะปฏิเสธคำหวานล้อมของท่านอ๋องซึ่งเป็นอาของฝ่าบาทยังไงชีอ๋องเลยออกปากขอคืนอำนาจทางทหารด้วยตนเองตั้งแต่นั้นพระเอกเลยแสร้งทำตัวเสเพลตบตาคนที่คอยตามสืบตอนนางเอกเจอเขาครั้งแรกเลยเข้าใจผิดตัดภาพกลับมาพระเอกเห็นใต้เท้าซูนางเอกอ่านตำนานเทพสงครามอยู่จึงรู้ว่าใต้เท้าซูก็ปลื้มตนอยู่ไม่น้อยวันต่อมาทั้งห้าไปสืบคดีเจ้ามังกรกลืนเงินต่อที่แม่น้ำประมุขน้อยลงไปงมหาร่องรอยของเรือที่จมลงไป กระทั่งนางเอกเห็นร่องรอยจากแผ่นไม้กระดานแผ่นหนึ่งเป็นแผ่นไม้จากเรือฉีอ๋องดมดูมีกลิ่นขี้ผึ้งและน้ำมันสนซึ่งมันเป็นไม้กันน้ำใช้กันน้ำเข้าตัวเรือเวลาน้ำรั่วจากท้องเรือแตกเขาเคยเห็นมาก่อนตอนทำศึกนายเอกจำได้จากที่ชาวบ้านเล่ามาบอกฟ้าผ่าลงเรือหากฟ้าผ่าจริงต้องโดนส่วนที่สูงที่สุดของเรือก่อนซึ่งก็คือเสากระโดงเรือแต่ไม้นี้อยู่ที่ท้องเรือและมีร่องรอยไฟไหม้อยู่ด้วย ต้องไม่ใช่ฟ้าผ่าแน่ฉีอ๋องลองดมดูดีๆได้กลิ่นดินระเบิดงั้นเท่ากับเจ้ามังกรกลืนเงินเกิดจากฝีมือคนไม่ใช่ภัยธรรมชาติจากนั้นทั้งห้าแวะพักทานข้าวที่โรงเตี๊ยมฉีอ๋องเห็นว่าเงินบรรเทาทุกข์หายชาวบ้านใช้คนเป็นบูชายันแถมโรงเตี๊ยมถือโอกาสขึ้นราคาเอาเปรียบชาวบ้านเลยกะจะไปทักทายในอำเภอเชียงสุยสักครั้งและวานประมุขน้อยและหลู่ซวงหาวิธีรวบรวมเสบียงช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนฉีอ๋องและนางเอกไปหาใต้เท้าคงในอำเภอประจำเมืองเชียงสุยตอนได้รับมอบหมายให้สืบคดีเงินบรรเทาทุกข์หายและมีความคืบหน้าเรือจมไม่ใช่อุบัติเหตุพร้อมกับนำกระดานไม้มาให้ดูเป็นหลักฐานแล้วขอใต้เท้าคงดูหีบเงินที่งมขึ้นมาใต้เท้าคงพาไปดูหีบตอนกู้หีบขึ้นมาเขาเปิดมันต่อหน้าชาวบ้านทั้งอำเภอก็มีแต่ก้อนหินถ้าไม่ใช่เจ้ามังกรใครจะเปิดออกได้โดยไม่ถอดสลักกุญแจแล้วนำเงินไป นายเอกบอกหีบเงินถูกสับเปลี่ยนใต้เท้าคงแย้งนักดำน้ำกู้หีบขึ้นมาจากแม่น้ำสลักอักษรมงคลก็มีกำกับอยู่เป็นสลักที่ฝ่าบาทให้กรมคลังจัดทำขึ้นเพื่อผู้ประสบภัยอำเภอชิงซุยนายเอกโต้กลับคนทำรู้ว่าบนร่องกุญแจมีคำว่ามงคลแต่ไม่รู้ว่ากรมคลังไม่ได้ใช้ตัวอักษรดั้งเดิมตอนจัดสร้างขึ้นแต่ใช้อักษรมงคลลายมือฝ่าบาทฉีอ๋องยืนยันเขาจำได้ ลายมือฝ่าบาทตัวอักษรล่างสั้นบนยาว นายเอกย้ำชัดมีใครบางคนพยายามอ้างฝีมือภูตผีสับเปลี่ยนเงินบรรเทาทุกข์ใต้เท้าคงยังคงไม่ยอมรับ และบอกใต้เท้าสู้นางเอกแบบหน้าด้านๆเงินหายไปแล้วถ้าท่านทั้งสองมีฝีมือก็ไปถามเจ้ามังกรเอาเอง ประมุขน้อยและหลู่ซวงไปขอยืมเสบียงที่บ้านเศรษฐีคนหนึ่งเพื่อช่วยผู้ประสบภัยแต่พ่อบ้านที่นั่นไม่ยอมให้ง่ายๆทั้งคู่เลยใช้กำลังสักหน่อยขณะสู้กันหลู่ซวงนำผงแป้งปาใส่พ่อบ้านแต่พ่อบ้านหลบทันผงแป้งโดนหน้าประมุขน้อยปากบวมยับเยินจนพ่อบ้านกลัวเลยยอมยกเสบียงให้อย่างง่ายดาย ด้านนายคุยกับฉีอ๋องวิธีเดียวที่พวกนั้นจะเข้าใกล้เงินได้ก็คงจะมีแต่เรือกู้ภัยเลยลองไปสืบดูที่ท่าเรือนายเห็นร่องรอยอวนที่มีรูขาดและยังมีร่องรอยของคราบสลายที่ลอยติดข้างเรือบ่งบอกระดับน้ำหนักของที่บรรทุกบนเรือทิ้งไว้คืนนั้นซึ่งจากข้างเรือมีร่องรอยอยู่2ระดับ ระดับหนักสุดคือมีหีบบรรจุหินและหีบเงินจากนั้นทิ้งหีบหินลงแม่น้ำจึงเหลือรอยคราบที่2ที่มีแต่หีบเงินอยู่และหีบเงินนี้ไม่ได้บรรทุกขึ้นเรือแต่เป็นการขนย้ายโดยใช้อวนลากเงินกลับมาเพื่อไม่ให้คนนอกเห็นขณะชีอ๋องและนางเอกเดินทางกลับเข้าอำเภอชิงซุยเพื่อจะไปบอกให้ใต้เท้าคงยอมรับสารภาพมีโจรชุดดำลอบเล่นงานทั้งคู่ชีอ๋องกำลังจัดการโจรชุดดำแต่แวบหนึ่งก็เห็นแสงวาบจากดาบซึ่งส่งผลต่อดวงตาของเขาที่ยังบาดเจ็บอยู่ทำให้มองเห็นได้เลือนลางนายเอกจึงวิ่งไปช่วยโจรชุดดำถูกแทงแพ้ราบคาบนายเอกเห็นคนลอบทำร้ายเช่นนี้แสดงว่า ที่สืบมาถูกทางแล้วตามที่นางคาดไว้ ขณะทั้งคู่จะเดินทางต่อนางเอกบาดเจ็บที่ข้อเท้าชีอองเห็นคงเดินต่อไม่ไหวจะแบกนางเอกกลับแต่นางเอกไม่ยอมเขาเลยบอกไหนๆเจ้าก็เท้าพลิกและข้าก็มองไม่เห็นข้าต้องพึ่งเจ้าบอกทางนางเอกเลยยอมให้ฉีอ๋องแบกกลับอย่างเลี่ยงไม่ได้ระหว่างทางนางได้แต่ท่องบทกฎหมายพอรู้สึกประหม่าพอกลับถึงบ้านพักนางเอกวานให้ผู้ช่วยน้อยรีบดูแลพระเอกตาของเขามีอาการกำเริบหลังจากดวงตาฉีอ๋องดีขึ้นเขารีบนำยาแก้เคล็ดไปให้นางเอกที่ห้องอาบน้ำนางเอกก้าวขาออกจากอ่างอาบน้ำแต่นางลื่นฉีอ๋องได้ยินเสียงก็รีบเปิดประตูเข้าไปก็เห็นนางเอกอยู่แวบหนึ่งแล้วหันหนี นางเอกปาผ้าในมือใส่ฉีอ๋องแล้วไล่เขาออกไป ฉีอ๋องงงผู้ชายเหมือนกันมีอะไรต้องหลบแล้วตะโกนบอกนางเอกยาแก้เคล็ดอยู่หน้าประตูตอนทานข้าวฉีอ๋องยังสงสัยไม่หยุดเรานึกย้อนไปก่อนหน้านี้กับเรื่องแปลกๆช่วงที่เขาอยู่ใกล้กับใต้เท้าซูแต่ผู้ช่วยน้อยโผล่มาทักฉีอ๋องเลยหยุดคิดแล้วสั่งให้ผู้ช่วยน้อยไปทำธุระบางอย่างให้ตัดภาพไปได้ทั้งสี่คนออกจากบ้านพักใต้เท้าของพาทหารมาดักรอที่หน้าบ้านแล้วแจ้งว่าเศรษฐีหูมาร้องทุกข์มีคนปล้นเสบียงไปจากบ้านเขาทำร้ายบ่าวในบ้านประมุขน้อยโต้กลับตั๋วเงินพร้อมดอกเบี้ยก็ให้ไปแล้วจะมาจับกุมกันได้ไงแต่พ่อบ้านบ้านเศรษฐีหูอ้างไม่เคยได้รับตั๋วเงินอะไรที่ว่านั่นแต่เท้าของไม่ฟังสั่งทหารจับตัวคนทำผิดไปรับโทษนายเอกตำหนิใต้เท้าของที่กล้าทำแบบนี้ไม่เห็นหัวเจ้าหน้าที่หน่วยหมิงจิ้งที่ยืนหัวโดอยู่ตรงหน้าใต้เท้าของโต้กลับหนังสือแจ้งจะส่งคนมาสืบคดีก็ไม่เคยเห็นส่งมาดูท่าเจ้าของทำป้ายปลอมมาแอบอ้างเป็นขุนนางราชสำนักชีอ๋องไม่รอช้าดีดก้อนหินใส่หน้าใต้เท้าคงแล้วทหารที่ชีอ๋องกระซิบบอกให้ผู้ช่วยน้อยไปตามมาก็มาถึงทันเวลาพอดี ใต้เท้าคงถูกจับไปสอบสวนซะเองกับคดีเงินบรรเทาทุกข์ที่หายไป จากการสืบคดีของนางเอกเป็นตามหลักฐานที่ได้มาพร้อมกับพยานรู้เห็นที่โดนใต้เท้าคงข่มขู่สุดท้ายใต้เท้าคงในอำเภอชั่วก็โดนจับขังคุก ตกดึกประมุขน้อยส่งข่าวบอกพ่อบุญธรรมเขาสบายดีถามยังบังเอิญเจอฉีอ๋องบุรุษที่กล้าหาญรักคุณธรรมสมคำร่ำลือและยังได้ร่วมมือกับฉีอ๋องช่วยกันปิดคดีที่เมืองชิงซุยพ่อบุญธรรมของประมุขน้อยรู้ข่าวจากลูกชายบุญธรรมเลยสั่งให้คนไปจัดการเรื่องที่เหลือให้หมดจดอย่าทิ้งร่องรอยใดๆไว้เพราะจากที่ให้คนตามสืบฉีอ๋องมาสักระยะตอนนี้รู้ได้บังเอิญแล้วว่าฉีอ๋องไม่ใช่เล่นๆสร้างทำตัวใฝ่ต่ำตบตาแต่ที่แท้ไปแอบสืบคดีทำให้ตนต้องสูญเสียนายอำเภอตัวเล็กๆในมือไปหนึ่งคนตอนข้ามพระเอกมานั่งคุยกับนางเอกเลยรู้ว่านางเอกปลาบปลื้มฉีอ๋องมากและยังมีฉีอ๋องเป็นแบบอย่างขณะเดียวกันพ่อบ้านน้อยวิ่งหน้าตั้งมาบอกข่าวพระเอกในอำเภอของตายแล้วทั้งคู่จึงรีบไปดูศพจากการชันสูตรเบื้องต้นของนางเอกดูจากร่องรอยตอนนี้ในอำเภอของฆ่าตัวตายสังเกตได้จากบ่วงที่ใช้ผูกคอและลักษณะร่องรอยบนลำคอทันใดนั้นนางเอกนำเชือกมาสาธิตที่คอพระเอกจนพระเอกต้องทักให้นางหยุดเพราะขืนให้ได้เท้าสู้สาธิตต่อไปมีหวังเขาได้ตายคามือใต้เท้าสู้จริงๆแน่ นายเอกเห็นที่คอพระเอกมีรอยจากการสาธิตเมื่อครู่เลยหยิบผ้าเช็ดหน้าของนางมาปิดคอให้พระเอก จังหวะเดียวกันนั้นเอง นางโดนพระเอกจ้องตาใกล้ๆเลยรีบเปลี่ยนท่าทีท่องตำรากฎหมายซะดื้อๆพระเอกคิดว่าคดีนี้มีเงื่อนงำทั้งที่นายอำเภอคงปิดปากสนิทมาตลอดไม่ยอมรับ แต่ดันมากลัวความผิดถึงกับต้องฆ่าตัวตาย ดูไม่ชอบมาพากลนายเอกเลยจะชันสูตรศพอีกรอบพรุ่งนี้ ตัดภาพไปที่พระเอกสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะฝันถึงตอนทำศึกพ่อบ้านน้อยวิ่งเข้ามาดูรู้สึกว่าท่าทางพระเอกตอนนี้ดูเหมือนตอนเพิ่งกลับมาจากสนามรบ ด้านพระเอกจู่ๆก็พูดถึงหญ้าหูม่านเช้าวันต่อมาพระเอกบอกกับเหล่าสหาย เมื่อคืนที่ห้องเก็บศพเขาได้กลิ่นหญ้าชนิดหนึ่งจากตัวของนายอำเภอคง ทีแรกไม่ได้เอะใจ จู่ๆคิดได้คือหญ้าหูม่านหรูซวงพอได้ยินชื่อหญ้าหูม่านจึงบอกทุกคน มันคือหญ้าที่มีพิษรุนแรงจากฟ้านเหยียนหน้า หากใครถูกพิษจะเกิดภาพหลอนมีอาการปวดถึงกระดูก หลายคนทนพิษไม่ไหวจึงฆ่าตัวตายในความเจ็บปวด ด้านพระเอกขอไม่ไปชันสูตรศพด้วยแล้วอ้างว่าต้องทายารักษาตา แต่แท้จริงแล้วมีประชุมลับ หรูซวงตามนางเอกไปด้วย นางเชี่ยวชาญเรื่องยาพิษ และพบว่าในอำเภอคง ถูกใครบางคนฆ่าด้วยยาพิษจริงนายเอกพอจะเดาทางได้มีคนไม่อยากให้สืบเรื่องนี้ต่อ แสดงว่าเบื้องหลังเรื่องนี้คงมีแผนร้ายซ่อนอยู่ มือขวาประชุมลับกับพระเอก จากการแกะรอยเงินบรรเทาทุกข์ที่องครักษ์เงาสืบมา พบจากนางรำนางหนึ่งในหออู่โย นางรำได้รับเงินจากการตบรางวัลการแสดง จากพ่อค้าชาวฟ้านเหยียนน่าที่มาเช่าห้องพักที่หออู่โย ขณะเดียวกันนายเอกได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่เรือนจำมีกล่องอาหารส่งมาที่เรือนจำซึ่งกล่องนั้นมาจากหออู่โย ตอนนายอำเภอของมีชีวิต มักไปกินดื่มที่หอนั้นกับพ่อค้าร่ำรวยท่านหนึ่งอยู่บ่อยๆ พ่อค้าท่านนั้นมีนามว่าซาตู้มักเดินทางไปมาเขตชายแดนฟ้านเหยียนน่าและต้าเหลียงเพื่อทำการค้า และเช่าห้องพิเศษระยะยาว ชื่อห้องอักษรฟ้า ด้านพระเอกเริ่มสืบจากหออู่โย ระหว่างอยู่ที่หอก็เล็งเป้าหมายไปที่พ่อค้าซาตู้จากฟ้านเหยียนน่าขณะเดียวกันนายเอกมาที่หออู่โยกับหรูซวงเพื่อสืบคดี นายเอกขึ้นไปชั้นสองเพื่อสอบถามหาห้องอักษรฟ้าจากนางรำขณะที่หรูซวงเจอพระเอกกับประมุขน้อยเลยตีเนียนว่าตอนมาตามหาคนลักกลับจนเกิดความวุ่นวายเลยถูกเจ้าของหอไล่ออกไปกับประมุขน้อยขณะที่นายเอกได้ยินนางรำลือกันว่าพรุ่งนี้พ่อค้าซาตู้เรียกสาวงามมารวมตัวกันเพื่อคัดเลือกหาดาวเด่นเพียงคนเดียวนายเอกเดินไปเห็นพระเอกนั่งดื่มสุราเขานารีอยู่ชั้นล่างก็น่ามุยระหว่างนั้นพ่อค้าซาตู้กับพระเอกได้ทำความรู้จักกันพ่อค้าซาตู้ออกปากชวนพระเอกให้มาเป็นแขกที่ห้องอักษรฟ้าของเขาพรุ่งนี้จะมีการคัดเลือกนางรำก็เข้าทางพระเอกพระเอกเลยรับปากทันทีวันต่อมานายเอกไปที่หออู่โยแต่เช้าเพื่อแฝงตัวเข้าไปสืบด้วยการสมัครเป็นเด็กใหม่ของหอส่วนพระเอกไปที่ห้องอักษรฟ้าตามคำชวนของพ่อค้าซาตู้ นางเอกได้รับเลือกให้ไปปฏิบัติที่ห้องอักษรฟ้า แต่กลับสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อพบพระเอกก็อยู่ที่นี่ด้วย พระเอกเห็นนางเอกที่ปิดผ้าคลุมครึ่งหน้าก็รู้สึกคุ้นๆนางเอกเริ่มแสดงการร่ายรำแล้วหาจังหวะเหมาะใส่ยาสลบในเหยือกนางเอกเริ่มรินสุราให้พ่อค้าซาตู้และพระเอกพ่อค้าซาตู้ดื่มหมดจอกแล้วดึงนางเอกมาข้างกาย พระเอกเดินไปแย่งตัวนางเอกมาหญิงงามนางนี้ท่านพ่อค้าจะเสพสุขคนเดียวไม่ได้ขณะเดียวกันพระเอกเห็นจุดสีแดงข้างใบหูนางเอกระหว่างนั้นพ่อค้าซาตู้สลบไป นางเอกเห็นพระเอกยังไม่สลบเลยกะยิงเข็มยาสลบพระเอกรู้ทันเลยทำเนียนสลบตามพ่อค้าซาตู้ไปทันที แล้วเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปมาติดตามต่อกันได้ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบาย